ตื่นมาก็มากินกาแฟแบบนี้ เอ่อ กินน้ำชาแบบนี้เด้อค่ะ อ่า แต่ก่อนกินกาแฟ บัดนี้หันมากินชา อ่า ชา ชาเนี่ยห่อถูกถูกบ่แพงเด้อค่ะบ่แพง อ่า นี่นี่เราเราใส่แล้วเรารอน้ำร้อนมาลง เอาน้ำร้อนมาลง อ่า ตอนเช้าๆแม่นบ่ค่ะ เออ นี่ล่ะ นี่ นี่ พอตอนเช้าๆเราก็กินตัวนี้ ตื่นขึ้นมาเลยกินเลยค่ะ ท้องว่างๆอาบน้ำแต่งตัวเราสิไปขายของ อ่า เปิดร้านขายน้ำตาลสด อ่าเราก็ตื่นขึ้นมาเราก็กินตัวนี้ใส่น้ำร้อนเลย อ่า ผลพันธุ์มันก็สิเป็นแบบใดเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าผลของการกินไอ้ไอ้กินชาต่อเนื่องมันสิเป็นแบบใดกับสุขภาพเราอ่า จากคนที่อ้วนๆแปดสิบเก้าสิบอ่าเก้าสิบโลจั่งซี้อ่า แล้วมันสิเป็นแบบใดอ้าบัดนี้ให้เบิ่งเด้อค่ะ อ่า เดี๋ยวสิตั้งเพราะว่ากล้องบ่ทันได้ไปซื้อตัวใหม่มาเพราะว่าไอ้เพิ่งเพิ่งลง YouTube อ่า บอกคนเบิ่งเด้อค่ะ เด้อดิฉันสิให้เบิ่งเด้อค่ะ นางสิให้เบิ่งเด้อว่าเป็นจั่งใดนี่ค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะเดี๋ยว นี่ค่ะ นี่ค่ะนางอายุห้าสิบกว่าปี อ่า พี่น้องเห็นบ่นางอายุห้าสิบกว่าปี เออห้าสิบกว่าค่ะ เออห้าสิบกว่าปี มันก็ได้อกได้หุ่นได้หยังเราเพราะว่าคนเตี้ยๆเออแอวก็มีแอวแล้วเด้อบัดนี้แต่กี้แต่กี้เป็นหมูค่ะแต่กี้เป็นหมูท้องมันสิใหญ่ค่ะ เออต้นแขนก็สิใหญ่อันนี้มันก็สิลง เออลงก็บ่ได้เหี่ยวนมมันก็ตั้งคือเก่าล่ะค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ นี่คือคือการกินกินน้ำชาเนี่ยค่ะ นี่พี่น้องเห็นบ่มันมันมันก็สิเป็นแบบนี้ประมาณนี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ เออ อันนี้คือการกินน้ำชาเด้อพี่น้องสิให้เบิ่งเด้อค่ะ เออนี่เอานี่ อันนี้คือเรากินน้ำชา กินน้ำชาเราสิลงแบบนี้เลยค่ะ เออ นี่เห็นบ่มันก็บ่ได้อ้วนเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่คือกินการกินชาอ่า กินน้ำชาเห็นบ่อันนี้มุมมุมกินกับมุมกินน้ำร้อนของนางนี่ค่ะมันสิบ่อ้วน มันสิบ่บ่บ่เห็นหน้าท้อง บางคนกินกาแฟบ่ได้เราก็ต้องกิน กินน้ำร้อนกับชาก็พอ เออ นี่เห็นบ่เห็นบ่ค่ะ อืมย่างออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อ่า ผู้ใดสนใจน้ำตาลโตนดก็สั่งได้เด้อค่ะ อ่า ช่อง YouTube อ่า เจ๊วรรณน้ำตาลโตนด อ่าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ เด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะ